จะไปไหนคะ
แม่จะพาลูกไปทำบุญจ้า แม่จะพาลูกไปชิงเปรต ลูกรู้จักเปรตไหมจ๊ะ
แล้วเป็ดคืออะไรคุณแม่
เปรตที่ตัวสูงสูงยาวๆ ปากจูๆกลัวไหม อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
<laughs> ไอ้พวกนี้แม่งบ้าว่ะ อุ้ยเฟิร์สเม้นมาเหรอวะเนี่ยโหยน่ารักอ่ะ อย่างนี้ต้องเม้นกลับ ทำอะไรอยู่ คะ คิดถึง จัง เลย โอเค
แพลว กินข้าวลูก
โอ๊ยเบื่อกระเป๋าใบเดิมๆแล้วว่ะทำไงดีวะ
แพลวกินข้าวลูก
แม่แม่เดี๋ยวหนูตามออกไปนะแป๊บนึง
เร็วๆ
รู้แล้วเลยนะ เอ้ยหรือว่าเราขอแม่ซื้อกระเป๋าตังค์ดีกว่า เอ้ยใช่แล้ว
เป็นไงบ้างลูกวันนี้เรียนหนังสือ
ก็เรื่อยๆอ่ะแม่งานเยอะอ่ะหนูไม่ชอบอ่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์จะไปวัดทำบุญกับแม่ไหมลูก
โอ้ยไม่เอาอ่ะพรุ่งนี้หนูต้องไปทำรายงานบ้านเพื่อนอีกงานตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวหนูเสร็จไม่ทันทำไงอ่ะ แม่พรุ่งนี้หนูขอตังค์ด้วยนะเดี๋ยวหนูต้องเอาไปทำรายงานบ้านเพื่อนอีกอ่ะ
กี่บาทละลูก
ก็มันต้องใช้เยอะอ่ะก็รายงานหนูเยอะอ่ะหนูค่อยบอกพรุ่งนี้แล้วกันเนาะว่าเท่าไหร่
ช่วง แม่ว่าช่วงนี้ประหยัดหน่อยนะลูกแม่ไม่มีตังค์แล้ว
โหย แม่ก็แล้วทีแม่เอาไปทำบุญล่ะแม่เอามาให้หนูจ่ายทำรายงานไม่ดีกว่าเหรอหนูต้องส่งนะ อะไร ฮัลโหล เฮ้ยแกโทรมาพอดีเลยเมื่อกี้ฉันจะโทรหาแกอยู่พอดีเลยว่ะ เฮ้ยวันนี้ว่างเปล่า จริง เออก็นี่ไงก็ฉันเพิ่งได้ตังค์มาใช่ไหมล่ะแล้วก็จะชวนแกไปดูหนัง แกไปกับฉันนะ โอเคโอเคแม่หนูจะไปทำรายงานบ้านเพื่อนแล้วขอตังค์หน่อย ขอบคุณค่ะ
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเธอน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ
แพลว แพลวอยู่ไหมเอ่ย แพลว
เออ
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมไม่โทรมาบอกก่อนว่าจะมา
อืม พอดีลืมมือถือไว้ที่บ้านเมื่อกี้
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อ๋อครับ
ไม่มีใครอยู่บ้าน
จริงเหรอ
ทำงานที่ห้องเข้ามาก่อนดิ
อ๋อ
โบ๊ทแล้วไปไหนมาเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้แวะหาน้ำมาวันนี้แล้วแกกินข้าวยังอ๋อกินแล้วแล้วแบบ
กินข้าวยัง ก็ยังไม่กินเลย คอมเราเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ไหนดูหน่อย
ไม่ติดมา2 วันแล้ว แต่ถ้าหายไม่ทันอ่ะใช้นี่ก็ได้
ไหนอ๋อนี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคอมพักไว้ก่อนได้
ขวางทางอะไรอ่ะแม่ แม่แล้วกางเกงหนูอยู่ไหนเนี่ย
แพลวจดหมายอะไรลูก
จดหมายอะไรของแม่อะ
เป็นอะไรอ่ะเรียนไม่ได้บอกแม่สิลูก
ก็หนูโดนทายไง
ไปเรียนบ้างไหมนี่
แม่อย่ามาเซาซีมากได้ไหม แม่อย่ามาวุ่นวายได้ไหม
นี่อะไรนี่ลูกทำไมไม่ตั้งใจเรียนนี่มันคืออะไร
แม่อย่ามาเซาซีได้ไหมแม่พอได้แล้วแม่
แพลว
แม่อย่ามายุ่ง
แพลวจะไปไหนลูก
แม่
นี่มัน
ก็หนูไม่มีเงินแม่ก็เห็นนะ
สมบัติชิ้นสุดท้ายของพ่อนะ
นี่อย่ามาเซาซีได้ไหม
จะไปไหนอีกไม่ต้องไปแพลว
แม่ หนูจะไปทำงาน
แพลว
แม่สำนึกบ้างนะว่าเงินที่ใช้อยู่ทุกอย่างเนี่ยในบ้านเนี่ยเงินของหนูหามาทั้งนั้น
ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้อะลูก
แม่ทำไมเซาซีนะคะ เออแม่ลืมบอกไปเย็นนี้ไม่ต้องรอนะหนูกลับดึก เฮ้ย หรือว่า บอส
ว่าไงแพลว
บอส เรามีเรื่องจะบอก
อะไรเหรอ
เราท้องได้2 เดือนแล้วนะ
บ้าสิแพลว
บอสเราท้อง
ใช่เราหรือเปล่า
บอสคุยกันก่อนสิ
บ้าเหรอผู้หญิงมั่วๆอย่างแก
บอส
ใครจะเอาทำพัน
บอสบอส
มั่วจะตาย
เราท้องกับแกจริง
เขาว่าแกนางคนท้องมากกว่ามั่วผู้ชายไปไม่ต้องตามกัน
บอส บอสอย่าไปนะบอส บอส
ดูอีนั่นอีเด็กนั่นลูกยายนวลเรียนไม่จบท้องซะแล้ว
ไหนคนไหนอ่ะ
นั่นน่ะอีนั่นน่ะที่ใส่เสื้อสี
นั่นน่ะเหรอ
นั่นน่ะเรียนไม่จบท้องซะแล้วแก
อ้าวนี่ป้าอย่าปากหมาให้มันมากได้ไหม จะพูดเรื่องชาวบ้านทำไม
เอานี่แกมาว่าฉันแกมาว่าฉันทำไม
นี่ฉันจะบอกให้นะงานการมีทำไมไม่ไปทำจะมาเสือกทำไมกับเรื่องชาวบ้านลูกตัวเองอะเอาให้รอดก่อนเถอะ
นี่แหละนะ นี่แหละนะผลของการที่พ่อแม่มันไม่สั่งสอนมันถึงได้ท้องมันถึงได้
ไอ้หยุดนะอย่ามาว่าเพื่อนฉัน
ไปแกไม่ได้เลยอย่าไปพูดถึง
ก็ดูมันสิงานการมีไม่ทำ
มันทำงาน อีนี่ก็ท้องเหมือนเพื่อนมันแล้วแกคอยดูแกคอยดู
เป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะเด็กไม่ยอมได้หรอกแล้วแหละ แม่ดูอะไรอ่ะ เปลี่ยนช่องดิ น่าเบื่อจังเลย แล้วนี่ก็อะไรจะอึดอัดขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างแกลูกแกกี่เดือนแล้ว
เดือนที่6แล้วเนี่ยอีกตั้ง3 เดือนแน่อึดอัดจะตายอยู่แล้วมารหัวขนนี่เมื่อไหร่จะไปพ้นๆสักทีวะ
แกอย่าว่าลูกแกแบบนั้นเลยเดี๋ยวออกมาก็น่ารักเดี๋ยวช่วยกันเลี้ยงก็ได้
อ้าวแล้วทำไมพัดลมไม่หันมาทางหนูเลยอ่ะแม่ นั่งทำอะไรอึดอัดแล้วทำไมไปทำกับข้าวอีกแกแม่ฉันอึดอัดมาก
ทำไมต้องว่าแม่แบบนั้น ระวังนะพูดกับแม่แบบนี้ ต่อไปแกเป็นเปรตแน่แกเชื่อฉัน
พอ แกอย่ามาหลอกฉันนี่ทาหลอกเด็กชัดๆเลยอ่ะเป็ดเปิดอะไรกันแม่รีบไปทำเลยนะหิวแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย
ไปเที่ยวกันนะคืนนี้
ไปดิเครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ย เรื่องลูกเรื่องอะไรฉันโอ้ปวดหัว
งั้นลงนี่สิ
อะไรอ่ะ จะดีเหรอ
เธอหน้า
<laughs>
สันดาน ปากจู เข้ารูเข็ม มือโตเต็มเท่าใบ ตาล บาปหนอ ต้องทรมาน ชั่วการกับ ชั่วกัน
แล้วฉัน
ต่อไปแกเป็นเปรตแน่แกเชื่อฉันต่อไปแกเป็นเปรตแน่แกเชื่อฉัน
ไม่ ไม่
แม่ไปตลาดก่อนนะลูก แพลว แพลวแพลวแพลวเป็นอะไรลูกอย่าทิ้งแม่ไปแพลวแพลวแพลว
ฉัน คือดวงใจของแม่ แม่ โอบอุ้มและหล่อหลอมฉันด้วยความรัก ความอบอุ่นมาโดยตลอด แต่ฉันเอง ที่ไม่เคยจะตอบแทนแม่ ไม่เคยแม้แต่คิดจะทำสิ่งดีๆเพื่อแม่ จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตฉัน จบแล้ว
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
ไม่มีแล้ว เวลาที่จะให้ฉันแก้ตัว
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
แม้แต่คำว่ารัก ฉันก็ไม่มีโอกาสได้บอก
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
แม่
เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก
แพรวขอโทษ
เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร